เมื่อกี้คือ
รีมูฟ
เนี่ย
รีมูฟคิด
เ
เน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 
เมื่อกี้เอิร์ธคือ
อะไร
หลับไปสองชั่วโมง
หลับไปจริง
กว่าจะตื่นมากว่าจะตื่นมาไลฟ์
ก็คือ
โอ้ยเหม็นเหม็น
เหมือนเหมือนหลับ เต้นเหมือนได้เหมือนนอนอ่ะอันนี้บีบได้นะมันลองมาดู
แน่
ลองบีบบีบได้
มันมีที่ให้เราไหมอะห้องเนี้ย
นี่นี่นี่ เต้จะเต้ต้องไปด้านนี้ตรงกลางนี้มันมีที่อยู่
มามาตรงนี้มาตรงนี้
ใส่ดีน่ารักอ่ะลองใส่ดิลองใส่ดิ
บับบับบับ
ลองใส่ดิ เต้
แป๊บนึง
เต้เข้ามาก็ได้แต่ตอนนี้เอิร์ธคือแบบตัวจะบิดแล้วอ่ะ
จิกดอกไม้อยู่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อันนี้เดี๋ยวบีบให้ เร็วเร็ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่เราเนี่ยคือเครื่องเอิร์ธเวลาไลฟ์อะจะไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ไทยอะคือมีแต่คนบอกว่าแบบคอมเมนต์เยอะมากแต่ว่าแบบเอิร์ธไม่เห็น
อืม
ชอบปะ เดอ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 นี่นี่ไงฝากฝากไอจีน้องๆเร็วไอจีชื่ออะไรนะคะ
จริง ชื่อแซนต้า ดอท พี พี ครับ
โอเคค่ะชื่ออะไรคะ
ผม T A E E W แปดครับ
แล้วเทปซ่า
เทพซ่ามันเป็นทวิตเตอร์ครับ
อ๋อเต้เข้าเข้าไม่งั้นก็คือออกไปเลย
ได้เราออกก็ได้
พูดเล่น
ไม่ใช่ที่ของเราอยู่แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยคือแบบ ฝากไปหาให้หน่อยดิ ถือให้หน่อย ถือแบบถือคุยไปเลยอะแล้วอ่านคอมเมนต์แบบของภาษาอันนี้ให้ ภาษาไทยมีคนบอกว่าไงครับตอนหน้าฉันอ้วนเนาะตรงนั้น
เอาให้อยู่ในสายตาพ่อแม่ รักนี้
พ่อเองอะข้างบน ดุเหมือนหมา
พ่อกลับไปแล้ว
ดุเหมือนหมา มีอะมีตีมืนมากี่ปีนะ ตลก
มี
วันนั้น
มีตีมันกี่ปี
วันนั้นวันนั้นเห็นเห็นทวิตบอกว่าอะไรนะ
อืม
บอกว่า อ๋อนไงเหมือนพ่อเหมือนพ่อเลยจีบหนักจีบมาสองปีแล้วแต่มีมันยังตีมึนอยู่เลย มีคือเปรมกูแบบชอบมาก
ผมผมผม หน้ามาแตกไม่ไหวตัดเองหน้ามาแตกไม่ไหว
จริงมันแบบมันแหว่งเป็นเงี้ยทุกคนคือเออต้องแบบไปหาปัดไม่งั้นมันจะแหว่งแบบ คืออย่าเลย
นั่งดีๆเมื่อยอ่ะ
เหมือนพระอาทิตย์ นั่งนั่งอยู่มาไปเดี๋ยวไปเล่นข้าว
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ไลฟ์ค่ะไลฟ์
อ๋อแล้วไป
ปิดอ่ะปิดเพลงอ่ะ
แซนต้าเอิร์ธพี่น้องจริงปะ พี่น้องเนาะ
พี่น้องค่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องเนาะ น้องน้องน้องพี่น้อง
พี่น้อง ดีมากไอ้น้อง
พี่น้อง
ไม่จริง
ดีมากไอ้น้อง
พี่น้องเนาะพี่
ดีมากไอ้น้อง หัวเหม็นมาก
โอ้
โอ้ย
เขาโดนหัวเลย
หัวเหม็นมาก
จะอ้วก
อะดมดม
<laughs>
อืม
กิน
เอา
กินกินอะไรดี
เอา
มันปิดแล้ว
อยากกินมาม่า
ฮะ ตอกโกกีแบบ
เจโก้หา
ตอกบกกีในเซเว่นใช่ไหม
เรามากินในเซเว่นคืออะไร
เหลืออะไรอ่ะ ไม่รู้
ได้
เราจะห่อกลับบ้านทันกันไหม
เออ
ไม่มันมันเทคเอาไว้ได้พี่หลังสามทุ่มอ่ะ
ไม่ทันก็ โอเค
เออไม่ไม่กลับกันเหรอ
อืม
มานี่ก่อน
มันวันวันนี้มันปิดแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
นึกว่าไม้ยุบลงมา
ไม่ไม่แตกคือบ้งนะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ออฟฟิศต้องเปิดไปหนึ่งปีเลย
ทุกคนคือแบบเมน delay ปะ
อืม
เหมือนเมน delay นิดนึงเองก็ช่วงนี้เอ้ยนี่นี่นี่ฝากแบบ เขาเรียกอะไรแบบเขาเรียกว่าไงให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง
อ๋อครับภาษาอะไร
ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ถ้าอยู่เขากัน
อืมอืม
ตรงนี้ให้ใครแบบ
ต่อไปตรุษจีนค่ะอวยพรได้เลย
โอเคจริงเหรอว่าไปเรื่อย
จะวาเลนไทน์เนี่ยตรุษจีน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
วาเลนไทน์
เอ้ช่วงนี้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับเป็นห่วงยังไงก็ ดูแลสุขภาพดีๆ
ครับไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆเลยอันนี้เป็นข้อสำคัญ
ใช่ฮะ
ดูแลตัวเองนะครับ Take care yourself
พูดได้ไหม
사랑해 love you
ครับ ผมชื่อเต้นะครับ
ให้ให้เห็นหน้าหน่อย
ผมชื่อ
พี่เจมบอกรับสายเดี๋ยวนี้
เออ ไหนอ่ะ
เอาไปไปไป
กดไง
เปิดยังไงกันดิ
ดู
ต้องกดเลย
cancel cancel นี่นี้
เมื่อกี้ตาถ้ากดผิดอ่ะ
อืม
อืม
อ่าแม่โทรมา อันนี้พี่เจมพี่เจมบางนาลง
อืม
โอเค ที่ครั้งที่แล้วที่พี่เขาโอเค
เห็นเห็นเห็น
พี่เล่าให้ฟัง
อ้าวทำไมต้องรายงานด้วยเหรอพี่เอิร์ธ
อย่าอย่าอย่า
ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันยองครับสวัสดี
ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ฮะ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ไม่เห็นเห็นแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีหลานๆของยาย แล้วก็สวัสดีลูกสาวที่อยู่ตรงนั้น ไม่ทราบว่า นั่งตรงอื่นได้หรือไม่
ตรงนี้มันแสงแสงดีแม่
ไม่ เลยแล้วคือ TikTok คือแรงมาก นี่อยากทักไปด่าในไลน์แล้วในไลน์ส่วนตัว แต่คือ ต้องแบบต้องต้องต้องห้ามใจไว้นิดนึง
อ๋อไม่มัน เออ
มันอะไรมันอะไร
ยังไงยังไง
เออนะ